ก็กล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ พอดีผมเช็คเลข tracking ก็ตอนนี้ถึงไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผ่านกงสุลอยู่ที่ไปรษณีย์ไทยนะครับ ซึ่งผมที่บอกว่าผมอะลงไป EMS ไว้ นะครับ เดี๋ยวผมจะขับรถไปที่ ไปรษณีย์นะครับ ดูว่าผมจะได้โดน ค่ากรมศุลกากรนั่นคือภาษีนำเข้ากี่บาทนะครับ ซึ่งผมเช็คเบื้องต้นไปแล้วจากเว็บของกรมศุลกากรนะครับ ประมาณ1,000 กว่าบาท ซึ่งผมไม่รู้ว่า มีโดนค่าอะไรเพิ่มเปล่านะครับ โอเค let's go ไปกันเลยนะครับผม เคครับ ก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค เราจะมาดูกันว่า เราจะโดนไปเท่าไหร่ แต่ก่อนอื่นนะผมที่แน่ๆแล้วเดี๋ยวผมต้องไปกดเงินก่อนนะฮะ ครับตอนนี้เดี๋ยว เข้ากันเลยนะครับ
อ๋อคือไปส่งแล้วนี่ก็แปลว่านั่นคือ
นี่นะครับผมก็ได้ใบเจ้า ชำระค่าเนี่ยไปเลยเรียบร้อยนะครับ ก็ อยู่ที่มัน1,500 กว่านะครับ เรื่องกันเลย
มันระบุอยู่แล้ว
กล่องใหญ่สุด
เพราะว่า
โอเคนะครับ ก็ได้ของไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โอเคครับ ก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปประมาณนี้นะครับ ก็ ผม โดนค่าภาษีไปทั้งหมด 1,500 นิดๆนะครับ ซึ่ง ผมสามารถตรวจสอบในเว็บกรมศุลกากรได้นะครับ ซึ่งเรา เอาเลขพัสดุนะครับ ไปหาใน กรมศุลกากรได้เลยนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นมานะครับว่าเราจะโดนไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ก็ตามที่เห็นนะครับ ผมโดนค่าอากรนำเข้าอยู่ที่ 840 นะครับ แล้วก็โดนค่าภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยอีก 600 กว่าบาท โดยทั้งหมด 487 บาทนะครับ แล้วก็มาโดนค่าธรรมเนียมที่ไปรษณีย์อีก 20 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ใต้ description คลิปนี้นะครับ และยังไงก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับก็ขอจบเป็น เพียงเท่านี้นะครับ แล้วได้เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ